สวัสดีครับผม BT2 Movie คลิปนี้จะมาสปอยหนังกันอีกเช่นเคยและหนังเรื่องนี้ก็มีชื่อเรื่องว่า Amar เมื่อสาวสวยม.ปลายได้แอบแม่ไปกินตับกับชายหนุ่มคลั่งรักเรื่องราวจะเร่าร้อนและลงเอยเช่นไรก่อนจะไปรับชมสปอยผมก็ต้องขอรบกวนให้ทุกท่านโปรดกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับถ้าทุกท่านกดกันแล้วผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆงั้นเรามารับชมรับฟังผมสปอยได้เลยครับหนังได้เปิดมาที่คู่รักวัยรุ่นหนุ่มสาวคู่หนึ่งชายหนุ่มมีชื่อว่าคาร์ลอสส่วนแฟนสาวเนี่ยมีชื่อว่าลอร่านะครับวันนี้คาร์ลอสได้เตรียมของขวัญมาให้กับลอร่าแต่ก็เกิดเปลี่ยนใจลอร่าเนี่ยจึงแย่งของขวัญไปเปิดดูนะครับซึ่งของขวัญที่อยู่ในกล่องนั้นน่ะมันคืออุปกรณ์ที่ทำให้ลอร่าเล่นบทผู้ชายในช่วงโบ๊ะบานะครับคือมันไม่สามารถเรียกอุปกรณ์ภายในกล่องแบบตรงๆได้นะครับแต่เอาเป็นว่าเพื่อนๆเนี่ยก็รู้แหละครับว่ามันเป็นอุปกรณ์ของผู้ใหญ่ลอร่าที่ได้เห็นดีโดเธอก็ได้จ้องตาคาร์ลอสพร้อมกับเล่นบทผู้ชายซึ่งคาร์ลอสก็อยากให้ลอร่าเนี่ยเก็บเรื่องนี้เป็นความลับต่อมาป้าก็ได้ขอดูรูปของแฟนลอร่าป้าที่ได้เห็นก็ได้ชื่นชมคาร์ลอสว่าเขานั้นหน้าตาดีแต่ทว่าแม่เนี่ยดูเหมือนจะไม่ชอบคาร์ลอสนะครับและได้บอกให้ลอร่าเนี่ยไปหาเพื่อนคนอื่นคบบ้างซึ่งเพื่อนที่แม่พูดถึงเนี่ยเขาก็คือแฟนเก่าของลอร่านั่นแหละครับลอร่าได้อาศัยอยู่กับแม่และพ่อเลี้ยงซึ่งวันนี้พวกเขาก็ได้ย้ายมาอยู่ที่ใหม่แต่ทว่าลอร่าเนี่ยกลับไม่สนใจนะครับเธอเอาเวลาไปคุยโทรศัพท์แต่กับคาร์ลอสต่อมาทั้งสองได้แอบมาพบกันแต่จู่ๆเพื่อนสาวก็ได้นำกล่องดีโดมาให้กับลอร่าคาร์ลอสที่เห็นว่าลอร่าเนี่ยลืมกล่องดีโดไว้ที่โรงเรียนเขาเนี่ยจึงรีบโยนมันทิ้งไปเพราะว่ากลัวคนอื่นจะรู้ว่าเขาน่ะโบ๊ะบ้าแบบแปลกๆต่อมาขณะที่ลอร่ากำลังใช้ห้องน้ำเธอเนี่ยก็บังเอิญเห็นข้อความที่เขียนประมาณว่าลอร่ามีไอ้นั่นเหมือนผู้ชายเธอก็โมโหมากและคิดว่าเพื่อนสาวเนี่ยไปเปิดดูของภายในกล่องลอร่าจึงย้อนกลับไปถามกับเพื่อนสาวแต่เพื่อนสาวเนี่ยก็ได้ปฏิเสธและมีท่าทีที่ไม่พอใจนะครับจากนั้นลอร่าเนี่ยก็ได้เข้ามาแนะนำให้คาร์ลอสไปเรียนต่อสาขาวิจิตรศิลป์แต่คาร์ลอสเนี่ยก็ไม่อยากจะเรียนเขาเนี่ยสนใจแต่เรื่องความรักมากกว่านะครับและแล้วทั้งคู่ก็ได้แอบมาโบ๊ะบ้ากันที่ลิฟต์ซึ่งมันนะก็เป็นสถานที่เดียวที่พวกเขาเนี่ยมักจะมาอยู่บ่อยครั้งนะครับหลังจากนั้นพ่อแท้ๆก็ได้พาครอบครัวใหม่มางานวันเกิดของลอร่านะครับพ่อได้ถามถึงแฟนหนุ่มของลอร่าขณะนั้นเองคาร์ลอสเนี่ยก็ได้โผล่มาพอดีซึ่งพ่อเนี่ยก็ไม่ได้ปิดกั้นเรื่องที่ลอร่าเนี่ยจะมีแฟนนะครับคาร์ลอสได้มอบของขวัญเป็นแหวนวงหนึ่งเขาได้สวมใส่แหวนให้กับลอร่าต่อหน้าทุกคนเลยนะครับจากนั้นพวกเขาก็ได้คุยถึงเรื่องการตั้งแคมป์ที่ชนบทแต่จู่ๆแม่เนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่าช่วงเนี้ยห้ามคาร์ลอสติดต่อกับลอร่าโดยเธอเนี่ยก็ได้นำเรื่องเรียนมาอ้างนะครับต่อมาลอร่าก็สงสัยว่าตัวเองเนี่ยจะตั้งครรภ์จึงไปซื้อที่ตรวจมาตรวจเพื่อความแน่ใจแต่ทว่าเธอเนี่ยกลับไม่กล้าดูผลตรวจนะครับขณะนั้นเองเพื่อนสาวเนี่ยก็โผล่มาพอดีเพื่อนสาวที่ได้เห็นชุดตรวจครรภ์เนี่ยเธอก็คิดว่าลอร่าเนี่ยจะต้องตั้งท้องลอร่าจึงยื่นชุดตรวจให้กับเพื่อนสาวได้ดูสุดท้ายแล้วเนี่ยลอร่าเนี่ยก็ไม่ได้ท้องนะครับทั้งคู่เนี่ยจึงโล่งใจ หลังจากนั้นลอร่าก็ได้แอบมาหาคาร์ลอสทั้งสองได้ใส่หน้ากากที่คาร์ลอสเป็นคนทำขึ้นมาพูดให้เข้าใจง่ายๆเนี่ยพวกเขาเนี่ยอยากหายใจใส่กันนั่นแหละครับสักพักคาร์ลอสเนี่ยก็ได้บอกกับลอร่าว่ามีคนเนี่ยกำลังจ้องมองลอร่าอยู่ลอร่าที่เห็นเนี่ยก็รีบตรงดิ่งไปหาคนที่มองเธอในทันทีซึ่งเขานะก็คือแฟนเก่าของลอร่านั่นแหละครับหลังจากที่ลอร่าไปเคลียร์กับแฟนเก่าเสร็จเธอเนี่ยก็ได้ยอมรับกับคาร์ลอสว่าชายคนที่มองเขานะคือแฟนเก่าแต่ตอนนี้เธอก็ได้เลิกไปแล้วเพื่อมาคบกับคาร์ลอส คาร์ลอสที่ได้รับรู้เนี่ยเขาก็รู้สึกไม่พอใจแล้วก็คิดว่าลอร่าเนี่ยอาจจะทำกับเขาเหมือนที่ทำกับแฟนเก่าหลังจากนั้นลอร่าก็ได้ย้อนกลับมาที่บ้านเธอได้ยินเสียงแม่กำลังโบ๊ะบะลอร่าก็คิดว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องปกติของแม่กับพ่อเลี้ยงแต่ทว่าเธอน่ะดันคิดผิดคนที่เปิดประตูออกมาน่ะดันเป็นพ่อแท้ๆของเธอนะครับลอร่าเนี่ยก็โมโหมากที่พ่อกับแม่เนี่ยแอบมากินตับกันทั้งๆที่หย่ากันไปนานแล้วลอร่าจึงนำเรื่องทั้งหมดมาระบายให้กับคาร์ลอสได้รับรู้แต่จู่ๆลอร่าเนี่ยก็ได้ถามขึ้นมาว่าถ้าเธอเกิดท้องคาร์ลอสจะทำยังไงคาร์ลอสคิดสักพักก่อนจะตอบไปว่าเขาน่ะยังเด็กจากคำตอบนี้มันก็ทำให้ลอร่าน่ะรู้สึกไม่ค่อยดีเธอน่ะจึงแวะไปหาเพื่อนสาวซึ่งตอนนี้เพื่อนสาวก็ได้จับกลุ่มคุยกันถึงการกินตับกับแฟนหนุ่มจนกระทั่งถึงคิวของลอร่าที่จะต้องเล่าแล้วเธอก็ดันเผลอบอกความจริงเรื่องที่เธอเนี่ยใช้ดีโด้กับคาร์ลอสนะครับจากนั้นลอร่าก็ได้นอนพักค้างคืนกับเพื่อนสาวเช้าวันรุ่งขึ้นลอร่ากลับมาที่บ้านซึ่งแม่เนี่ยก็โกรธว่าเมื่อคืนเนี่ยลอร่าไม่ยอมกลับมานอนที่บ้านนะครับแม่เนี่ยจึงยึดโทรศัพท์เพื่อเป็นการสั่งสอนและได้บอกให้ลอร่าเนี่ยทำงานเสริมวันเสาร์อาทิตย์เพื่อหาเงินใช้เองนะครับพอลอร่าไม่มีโทรศัพท์คาร์ลอสเนี่ยก็ติดต่อไม่ได้ในวันรุ่งขึ้นคาร์ลอสเนี่ยจึงไปดักรอลอร่าที่หน้าโรงเรียนนะครับคาร์ลอสได้เข้าไปกอดลอร่าพร้อมกับบอกว่าถ้าลอร่าตั้งครรภ์น่ะเขาสัญญาว่าจะดูแลอย่างดีหลังจากนั้นคาร์ลอสก็ได้ไปสมัครเป็นเด็กฝึกงานที่ร้านนาฬิกานะครับเขาได้นำนาฬิกาที่พ่อเคยให้มาค้ำประกันว่าจะไม่ขโมยของในร้านเจ้าของร้านก็ได้ตัดสินใจรับคาร์ลอสซึ่งคาร์ลอสเนี่ยจะไม่ได้รับค่าจ้างแต่จะได้รับความรู้เพื่อไปต่อยอดเอาเองนะครับตัดกลับมาที่ลอร่าพ่อเลี้ยงเนี่ยก็ได้เข้ามาถามว่าลอร่าเนี่ยได้ใช่ห้องพ่อแม่โบ๊บ้ากับคาร์ลอสบ้างหรือเปล่าลอร่าตอบว่าเธอเนี่ยไม่เคยทำอะไรแบบนั้นพ่อเนี่ยจึงขอให้ลอร่าเนี่ยพูดความจริงออกมาเพราะว่าเขานะเห็นถุงยางตกอยู่ในห้องลอร่าก็ได้นำรูปที่เธอเนี่ยอยู่กับเพื่อนสาวเพื่อยืนยันว่าเธอนั้นน่ะไม่ได้ทำพ่อเลี้ยงที่เห็นก็รู้ได้ทันทีว่าแม่เนี่ยแอบมีชู้เขาเนี่ยจึงเก็บข้าวของย้ายออกไปลอร่าที่เห็นว่าแม่เนี่ยถูกทิ้งเธอเนี่ยหวังจะเข้ามาปลอบใจนะครับแต่แม่เนี่ยดันบอกกลับไปว่าให้ลอร่าน่ะยอมรับกับพ่อเลี้ยงว่าถุงยางนั้นน่ะเป็นของลอร่ากับคาร์ลอสลอร่าที่ได้ยินอย่างนั้นน่ะเธอก็เบื่อหน่ายกับการกระทำของแม่สุดๆเลยนะครับทางฝั่งของคาร์ลอสพ่อกับแม่เนี่ยก็จับได้ว่าคาร์ลอสโดดเรียนมาตั้งสองสัปดาห์พวกเขาไม่ได้ต่อว่าคาร์ลอสแต่ถามถึงเหตุผลคาร์ลอสเนี่ยก็เลือกที่จะไม่ตอบซึ่งพ่อเนี่ยก็ได้คิดว่าที่คาร์ลอสเป็นแบบนี้มันอาจจะเป็นเพราะลอร่านะครับภาพได้ตัดกลับมาที่ลิฟต์อีกครั้งขณะที่คาร์ลอสกับลอร่าโบ๊ะบากัน จู่ๆพวกเขาเนี่ยก็ได้เห็นคนที่อยู่ใต้ลิฟต์คาร์ลอสเนี่ยจึงบอกว่าเขาเบื่อเขาไม่อยากอยู่แบบหลบๆซ่อนๆอีกต่อไปคาร์ลอสจึงได้ชวนลอร่าเนี่ยหนีไปใช้ชีวิตที่ชนบทลอร่าเนี่ยก็มีท่าทีอยากไปนะครับแต่เธอน่ะดันขอตัวไปเอาเสื้อกันหนาวซะก่อนคาร์ลอสเนี่ยก็รู้ได้ทันทีว่าลอร่าเนี่ยไม่อยากจะหนีไปกับเขานะครับหลังจากนั้นทั้งสองก็ได้ไปเที่ยวที่บาร์คาร์ลอสก็เริ่มสงสัยว่าอาจจะมีคนรู้เรื่องที่ลอร่าใช้ดีโดกับคาร์ลอสลอร่าเนี่ยก็ได้ปฏิเสธว่าเธอนั้นไม่ได้บอกใครและได้พาคาร์ลอสเนี่ยเข้าไปร่วมสนุกในงานปาร์ตี้นะครับแต่ทว่าคาร์ลอสเนี่ยก็ยังค้างคาใจเขาพยายามถามลอร่าอีกครั้งแต่ลอร่าเนี่ยก็ได้ปฏิเสธอีกเช่นเคยและจากเหตุการณ์นี้ทั้งสองคนก็ได้ย้อนกลับมาโบ๊ะบ๊ะกันที่ลิฟต์อีกครั้งเช้าวันรุ่งขึ้นคาร์ลอสเนี่ยก็ได้จ้องมองลอร่าพอเธอตื่นขึ้นมาคาร์ลอสก็ได้ขอห่างจากลอร่าสักพักแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเลิกกันนะครับเวลาได้ผ่านไปสองสัปดาห์ลอร่าได้ออกมาเที่ยวบาร์กับเพื่อนๆซึ่งตอนนี้เธอก็ได้คบหากับแฟนหนุ่มคนใหม่แล้วนะครับทางด้านของคาร์ลอสเขาเนี่ยก็มีหญิงสาวเข้ามาจีบอยู่บ่อยครั้งแต่เขาเนี่ยก็ไม่ได้สนใจนะครับระหว่างขึ้นรถโดยสารคาร์ลอสก็ได้เห็นลอร่าโดยบังเอิญเขาได้เข้าไปพูดจากับลอร่าและได้ขอให้กลับมาคบกันใหม่อีกครั้งแต่ตอนนี้ลอร่าเนี่ยก็ได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับเธอได้ปฏิเสธและบอกว่าตอนเนี้ยเธอได้คบกับแฟนใหม่แล้วคาร์ลอสที่ได้รับรู้เนี่ยก็ถึงกับเศร้าแต่เขาเนี่ยก็พยายามง้อขอคืนดีให้ได้นะครับซึ่งลอร่าเนี่ยก็ได้ปฏิเสธแบบไม่มีเยื่อใยอีกเช่นเคยวันรุ่งขึ้นข่าวร้ายก็ได้เข้ามาในชีวิตของคาร์ลอสอีกครั้งเมื่อเจ้าของร้านได้ไล่ให้คาร์ลอสเนี่ยออกจากงานและที่เจ้าของร้านจะต้องทำแบบนี้ก็เพราะว่าพ่อของคาร์ลอสนั่นแหละครับที่มาขอให้เจ้าของร้านเนี่ยเลิกจ้างคาร์ลอสพอเขาได้กลับมาที่บ้านพ่อเนี่ยก็ได้บอกให้คาร์ลอสเนี่ยเตรียมตัวไปงานศพยายระหว่างเดินทางคาร์ลอสเนี่ยก็รู้สึกอึดอัดพอได้มาถึงเขาเนี่ยก็ได้ขอตังค์พ่อเพื่อไปซื้อกาแฟแต่แท้ที่จริงคาร์ลอสเนี่ยได้ใช้เงินเพื่อกลับมาหาลอร่านะครับคาร์ลอสได้นั่งอยู่สักพักก็ได้พบกับแม่ของลอร่าเขาได้สารภาพว่ารักลอร่าและขออนุญาตพาลอร่าไปเที่ยวสักสองสามวันแม่ที่ได้ฟังอย่างนั้นก็อนุญาตนะครับแต่ลอร่าที่เพิ่งมาถึงเนี่ยเธอก็ได้ปฏิเสธแล้วก็รีบหนีขึ้นห้องไปเลยนะครับไม่นานลอร่าเนี่ยก็ได้แอบไปเที่ยวกับแฟนใหม่ซึ่งทุกวันหยุดแฟนใหม่เนี่ยก็ได้รับจ็อบเป็นรปภเขาได้รับหน้าที่ดูแลอาคารรัฐสภาจากนั้นก็ได้พาลอร่ามาที่ห้องลับก่อนที่จะโบ๊ะบะนะครับทางด้านคาร์ลอสก็ได้ยินเพื่อนๆเนี่ยคุยกันว่าแฟนใหม่ของลอร่าเนี่ยมักจะพาสาวๆไปโบ๊ะบ๊ะในที่ทำงานคาร์ลอสที่ได้รับรู้เนี่ยก็รีบวิ่งไปหาลอร่าแต่ก็ไม่สามารถเข้าไปได้เพราะว่ามีรปภเนี่ยจับเขาไว้ซะก่อนคาร์ลอสจึงไม่มีทางเลือกเขาได้ตะโกนเรียกลอร่าอย่างสุดเสียงลอร่าที่ได้ยินเนี่ยก็ได้แต่ยืนมองนะครับคาร์ลอสเนี่ยก็เสียใจมากที่ลอร่าเนี่ยทำแบบนี้เขาเนี่ยจึงตัดสินใจโทรไปแจ้งกับหน่วยฉุกเฉินว่ามีคนเนี่ยมาวางระเบิดที่รัฐสภา แล้วภาพก็ได้ตัดมาที่สถานีตำรวจ แต่ด้วยอายุที่พวกเขาเนี่ยไม่ถึง สิบแปด ปี ก็เลยไม่ถูกจับเข้าห้องขังนะครับ เวลาก็ได้ผ่านไป สาม สัปดาห์ แม่เนี่ยก็ได้บอกกับลอร่าว่าเธอจะย้ายไปอยู่ที่ชนบท และแม่ก็ได้ให้อภัยลอร่า ทั้งสองคนจึงปรับความเข้าใจกันได้อีกครั้ง จากนั้นแม่ของคาร์ลอสก็ได้ขอให้ลอร่าน่ะมาที่บ้าน แม่ได้ขอให้ลอร่าช่วยพูดเกลี้ยกล่อมให้คาร์ลอสเนี่ยกลับไปเรียน เพราะว่าหลังจากเกิดเรื่องวันนั้นคาร์ลอสเนี่ยก็ไม่ยอมออกไปไหนอีกเลย ลอร่าเกลี้ยกล่อมไปได้สักพัก จู่ๆคาร์ลอสเนี่ยก็ได้ขอบูบะนะครับ ลอร่าก็ได้ทำตามคำขอ ทั้งสองคนจึงกลับมาที่ลิฟต์ตัวเดิม หลังจากได้บูบ้ากันเสร็จ พวกเขาเนี่ยก็ได้จากกันด้วยดีนะครับ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมสปอย และพบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ